สำหรับใครที่นอนไม่หลับนะคะ ฟังคลิปนี้เพราะว่าเนี้จะมีเทคนิคทำให้หลับง่ายขึ้น แต่ก่อนที่จะไปฟังเทคนิคการทำให้หลับง่ายขึ้นนะคะ เราไปดูซิว่าสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ซึ่ง 7 สาเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับ ข้อที่ 1 คือปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีความสว่างมากเกินไป มีเสียงรบกวน หรือว่าสถานที่คับแคบ หรือทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดโปร่งไม่ผ่อนคลาย นะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยทำให้หลับค่อนข้างยากนะคะเพื่อนๆ ข้อที่ 2 คือปัญหาของระบบของร่างกาย การเจ็บป่วยของร่างกาย เช่น บางคนเนี่ยมีโรคอยู่เนาะ มันทำให้มีอาการเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นโรคปวดหัว หรือว่าบางคนเป็นโรคที่ปวดตามร่างกายแบบเนี้ย หรือบางคนที่ไอเนาะ บางคนปวดท้อง บางคน คือมันมีความเจ็บปวดทั้งร่างกาย มันก็จะทำให้เกิดปัญหาการนอนไม่หลับได้นะคะ สาเหตุข้อที่ 3 คือความเครียดนะ ความเครียดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ครอบจักรวาลนะคะ ทีนี้บอกว่าครอบจักรวาลก็คือความเครียดมันส่งผลให้ไม่เพียงนอนไม่หลับ มันยังส่งผล ร้ายกับสุขภาพในแง่อื่นๆเนาะ รวมถึงการเพิ่มโรคด้วยความเครียดเนี่ยทำให้เกิดภาวะการที่ ร่างกายเกิดการหลั่งสารฮอร์โมนที่ไม่ดีออกมานะ มันก็จะส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับ คนที่เครียดเนี่ยจะมีภาวะที่วิตกกังวลท้อแท้ อาจจะยึดติดยึดมั่น อันนี้มันเป็นอาการเครียดเนาะ กังวลเกินไปหรือว่า ยึดมั่นถือมั่นลักษณะนี้มันคืออาการเครียดทั้งสิ้นเลยนะคะ สาเหตุของการนอนไม่หลับข้อที่ 4 ก็คือการที่เราใช้ยาบางชนิดมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกกลุ่มยาที่เป็นยาคาเฟอีน การทานกาแฟมากๆแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับได้นะคะเพื่อนๆ สาเหตุข้อที่ 6 ที่ทำให้เรานอนไม่หลับก็คือภาวะที่ท้องว่าง เวลาท้องว่างเยอะๆ สังเกตไหมใครที่ไปทำ IF นะ ช่วงที่แบบว่าทำ IF ช่วงเช้าแล้วพอมันหมดเวลาแล้วก็ไม่ทานอาหารเนาะ มันจะทำให้เกิดร่างกายตื่นตัวค่ะ ความตื่นตัวเนี่ยมันก็ทำให้นอนไม่หลับได้เหมือนกันนะ เวลาที่ท้องมันว่างมาก สมองมันจะโปร่งแล้วมันจะตื่นตัว อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ของการที่ทำให้นอนไม่หลับ สาเหตุข้อที่ 6 นะคะ ก็คือภาวะที่เกิดจากภาวะของร่างกายเนาะ เช่นการนอนละเมอ หรือการที่มีปัญหาเกี่ยวกับการฝัน หรือบางคนเนี่ยแบบเหมือนคิดว่าเป็นผีอำแต่จริงๆแล้วเนี่ยสรุปให้อันนี้มันเกิดมาจากภาวะระบบของร่างกายนะคะ ระบบหลอดเลือดมีปัญหาก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับมีอาการผีอำ ฝันร้าย ฝันว่าวิ่งหนี ฝันว่าจมน้ำ หรือลักษณะแบบนี้ จริงๆทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเกิดมาจากระบบหลอดเลือดและภายในระบบของร่างกายที่ไม่สมดุลทั้งสิ้นเลยค่ะ ปัจจัยข้อสุดท้ายข้อที่ 7 เนี่ยสาเหตุของการนอนไม่หลับก็คือการเปลี่ยนแปลงการทำงาน เขาเรียกว่านาฬิกาชีวิตเปลี่ยนไปเนาะ อย่างเช่นคนที่เคย เขาเรียกว่าย้ายประเทศจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งมันเปลี่ยนเวลากับอีกคนนึงที่ ระบบการทำงานบางคนต้องอยู่เวรเนาะทำงานตอนดึกแล้ว มันติดนิสัยการนอนมันเลยทำให้นอนปกติไม่หลับลักษณะแบบนี้คือช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปก็มีผลต่อการนอนหลับของเรานะในคลิปหน้านะคะเนจะนำเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยที่ทำยังไง ถึงจะทำให้เราเนี่ยหลับลึกแล้วก็หลับไวด้วยสำหรับในคลิปนี้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะที่มันเป็นสาเหตุที่เรานอนไม่หลับเนี่ยอยากจะรู้เทคนิคนะคะติดตามได้ในคลิปหน้าส่วนใครที่สนใจสมุนไพรที่ช่วยทำให้การนอนหลับดีขึ้นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนี่ก็จะแนะนำตัวนี้นะคะคือตัวเมการาพาร์ทนะเป็นเห็ดถังเช่าสีทองนะคะช่วยทำให้ระบบของร่างกายเนี่ยสงบแล้วก็ช่วยฟื้นฟูไตลดความดันลดเบาหวานซึ่งเป็นสาเหตุที่เวลาเรานอนแล้วมีการฝันหรือว่ามีการเหมือนกับว่า ระบบการทำงานอัตโนมัติเนี่ยทำงานไม่ดีนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ระบบภายในร่างกายดีขึ้นส่งผลให้เกิดความสงบแล้วก็ช่วยให้หลับได้นะรวมถึงตัวนี้นะคะสมุนไพรสตรีนะซึ่งตอนนี้สมุนไพรดอกคำฝอยเนี่ยใกล้จะหมดโปรโมชั่นแล้วนะคะมันมีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ราคาขวดละ850 บาทซึ่งถ้าเกิดหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นฮอร์โมนแล้วมันจะดีช่วยเรื่องการนอนหลับยังไงเรื่องของระบบฮอร์โมนเนี่ยร่างกายเวลาเขาคุยกันเขาใช้ฮอร์โมนคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าระบบฮอร์โมนของเราดีเนี่ย ทุกส่วนมันจะเกิดความสมดุลค่ะก็อันนี้ก็ฝากไว้นะส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นสมุนไพรเถาวัลย์เปรียงทั้ง2ตัวนี้นะคะสูตรเดียวกันเพียงแต่เป็นน้ำแล้วก็เป็นเม็ดก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับในคลิปหน้านะอย่าลืมติดตามเทคนิคที่ทำยังไงให้หลับไวแล้วก็หลับเร็วนะคะเพื่อนๆ